สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับพบกันยามเช้าวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ โอ้ แบกฟางขน ขึ้นไปเพื่อจะไปกองตรงนู้นนะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ บางที่ก็ได้ สิบห้า องศา บางที่ก็ได้ สิบหก องศา ของเช้าวันนี้นะครับ อากาศเย็นแล้วนะครับ นี่มาขนฟางใส่ได้ทีละสิบกว่า กว่ามัดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้า สิบหกวันนะครับ หอบดีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอากาศมันดีก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนี่คืออาชีพการงานที่นี่นะครับ
อากาศ ลมมันเย็นอยู่
แต่ก่อนเขาก็ขึ้นกองแบบโบราณตรงนู้น ไม่ดมปีนี้เอาเอาสองแบบนะครับ ขึ้นแบบสองแบบตรงนู้น
อืม กอง
ไม่ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
กองนู้นเห็นเห็นเห็นอยู่ค่ะ
อันนั้นกองแบบแบบโบราณ อันนี้ก็จะเป็นกองแบบอัดนะครับ จ้างอัดกองมัดละสิบห้าบาท นะครับ ออกมาสวนวันนี้ก็มาทำงานเช้านะครับ หลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ ที่เถียงนาด้วยวันนี้นะครับ แต่ว่า เราทำงานก่อน เพราะว่าออกมาประมาณเจ็ดโมงวันนี้ ไป
ค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นมากเลยช่วงนี้
อ้าว
สมุทรสาคร สิบเก้า สมุทรปราการ สิบเก้า ดูในเพื่อนที่เป็น
เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊ก ที่เป็นเพื่อนผมนะครับ นี่สถานที่ตรงนี้อุทุมพรแล้วขนฟางก่อน
สวัสดี ผู้รับชมนิคมออนทัวร์เนี่ยนะคะ นี่เฟื่องฟ้าชาแนลค่ะ เป็นมือกล้องให้กับพี่นิคมนะคะ กำลัง ขนฟางไว้เลี้ยงวัวนะคะ
บ่ใหญ่เห็นบ่
โอ้ปลาดุกนะครับปลาดุกเยอะปลาดุกเยอะมีปลาในบ่อนะครับ
นี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ ขึ้นละขึ้นละ
คือกินมื้อละ ยาก็กินดีล่ะ
อืม
ยาก็ กินอันใหม่มื้อนี้ป้าเฮ็ด ปนุหลายคักเลย
ปลาเยอะปลาเยอะนี่
อืม
อ่า
ปลาซิวก็หลายจัง แม่นบ่
โอ้ปลาซิวเยอะปลาซิวเยอะปลาดุก
จะสุกแล้วค่ะ ปลาหมอ
อ่านี่มาย่างหมูเพิ่มนะครับนี่ กระทะ เทฟลอน
เทปวันค่ะ
อ่า
อืม
อ่าไปดมซัดไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำไม่เสร็จ นี่ก็เก้าโมงแล้วครับ
โอเค
เก้าโมงแล้ว
ย่างปลาเสร็จแล้ว
ย่างปลาเสร็จแล้ว ปลาก็เป็นปลาที่เขาสูบเมื่อวานนะครับก็ถือว่าได้อุดหนุน เอ่อเพื่อนบ้านด้วยนะครับ เอามา ให้พ่อกับแม่กินด้วยนะครับอู้ลมแรงนะครับท่านผู้ชมถ้าเข้ากล้องต้องขออภัยนะครับอู้แห้งสนิทดีจังเลยย่างเกลือนะครับหมูย่างเกลือเดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเหนียวกันนะครับ อู้ลมลมลมโอ้พ่อจะอิ่มแล้ว พ่ออย่าดมอายกล้องนะครับไม่กล้าพูดกับกล้อง <laughs> เอาเอาเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป มาตามด้วยไข่ปิ้งร้อนๆนะครับโอ้คิดถึงทีมงานพระประแดงจังเลยนะครับ อ่า มีโอกาสมาเยี่ยมยามกันเด้อทีมงานพระประแดงยโสธรสปปลาวแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ โอ้ไข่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 ปิ้งไข่ปิ้ง อ่าพ่อใหญ่ดมกินก่อนนะครับ มาครับกินข้าวครับท่านผู้ชม วันนี้ออกมาทำงานตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับก็ได้งานขนฟางนะครับ หลักๆก็คือขนฟางเพื่อนก็ทำกับข้าวไว้รอนะครับพ่อกินไปก่อนแล้วนะครับนี่มีปน น้ำพริกปลาทูนะครับแบบแห้งนะครับกินกับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ ปลาหมอย่างเกลือนะครับ อันนี้ก็เป็น หมูย่างนะครับไข่ปิ้งนะครับข้าวจี่กำลังจี่อยู่เนาะข้าวกำ
นี่นี่จีแล้วได้หน่อยนึง
อ่า จี่มาแล้วนี่นี่นี่พริกป่น
จะกิน
นี่ ข้าวกำผสมกับข้าวเหนียวใหม่นะครับอ่ะมากินข้าวด้วยกันครับ
ค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ
อ่านี่นี่โอ้นี่พออย่าดมซัดไปเกือบหมดแล้ว
งั้นพ่อกินไปแล้ว
มามาครับเดี๋ยวล้างมือก่อน
กินก่อนแล้วไม่รอ นะ
อ่ากินข้าว โอ้หัวเซอร์กินข้าวปะทะสายลมนะครับวันนี้ปะทะสายลมเข้ากล้องนะครับท่านผู้ชมก็
วันนี้ลมแรง
ขออภัยครับลมแรงเมื่อเช้ามันมันเย็นนะครับสิบห้าถึงสิบหกองศาช่วงประมาณตีห้ากว่าถึงหกโมงนะครับ นี่มาอีกแล้วนะครับถ้าเข้ากล้องขออภัยครับขออภัยมากๆเลยคลิปนี้ มากินข้าวครับคนแก่บอกว่าถ้าไม่อยากให้ข้าวเหนียวติดมือให้เอามือไปลูบผมอย่างนี้นะครับ ภาษาคนแก่บอกว่าถวายคู่กันจะค่อยกินมันว่านะครับนี่ฮะ <laughs> มา วันนี้ก็พ่อก็ทำโรง โรงเก็บฟางนะครับคุณแม่ก็ออกมารดต้นไม้นะครับแล้วก็ทำรั้วด้วยนะครับรั้วก็ลงทุนไปเฉพาะค่าแรงนี่ตีไปสามพันแล้วครับ <laughs> แต่ของที่เราปลูกไว้ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเนาะ กันวัวกันวัว ต้องวิ่งเสือเลยเพื่อนเลย อืมแม่ใหญ่หมอนทำงานไปแล้ว เราก็กินทีหลัง พ่อกับแม่ทำงานแล้วเรากินทีหลังเราทำไปก่อนแล้วนะครับตั้งแต่เช้า นี่ก็แม่ครัว ปลาเกลือเมื่อวานนะครับ ที่เขาเหมาสากัน แต่ปลาเกลือกินหรือเปล่า
อืมอ๋อ เข้มเลยมันมัน
อืม
มันมันดี
ปลาเกลือ กินปลาตัวเล็กๆมันมันกินได้หลายอย่างดีเดี๋ยวทั้งทำน้ำพริกได้ป่นเอ่อย่างได้แกงได้นะครับ ถ้าเราทำปลาช่อนจะทำทีเดียวเลยนะต้มกินอย่างเดียว ซื้อนะครับ มันต้องกินแล้วร้อนเนาะมันก็ว่าย่างขึ้นมาแล้วกินเลยแต่หอมเนาะ
อืม
ปลาหมอนี่หอมดี กินปลาเข็งครับ โอ้ยลม มาได้ประมาณกี่วันเนี่ยเย็นๆนี่สองวันเนาะ วันนี้วันที่สอง
เมื่อวานกับวันนี้ค่ะ
อืม เป็นไปตามพยากรณ์อากาศอยู่ ขนเฟืองไปประมาณเกือบร้อยก้อนแล้วครับวันนี้เอ้ยขนเฟืองมานะขนฟาง
<laughs> อันนี้ข้าวจี่
<laughs> อืม อืม
ลองชิมดู
ข้าวจี่ข้าวกำอืม
อืม
เคี้ยวได้ไหม
คลุกเกลือ มันจะแข็งก่อนอะ แม่กินอีกว่าแม่
ไม่อย่างนั้นกินตั้งแต่เช้าเราออกมานา
นี่ถั่วเก็บค่ะ
อืม
ยาแล้ว ถั่วจ้ะ
พ่อกับแม่กินตั้งแต่ แม่กินตั้งแต่เจ็ดเจ็ดโมงกว่าๆพ่อกินก่อนเราเมื่อกี้นี่ เราก็เพิ่งเสร็จงานก็มากิน หนาวกำลังดีครับ กลางคืน เมื่อวานกลับไปสาย เกือบเจ็ดโมงกลับบ้าน กินข้าว สิบโมงกว่า ข้าวเช้าก็เลยต้องเตรียมมาแบบนี้ครับ
เรา
สะเดา
เอามา เอามา
สะเดาใหม่ๆครับฤดูนี้กินกับลาบกับป่น น้ำพริกอร่อยมาก แล้วต้นนี้มันไม่ขม
บ้านยากจ้ะ
บ้านกลางนา มันจะออกฝาดนิดเดียว มันมันอร่อย ฤดูนี้มันกินข้าว อร่อยเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่นะครับกินกับกับข้าวอะไรก็อร่อยนะครับเรียกว่าฤดูข้าวใหม่ปลามันนะครับ ถ้าใครคิดจะแต่งงานให้เลือกเลิกเลิกตอนนี้นะครับพฤศจิกาธันวา <laughs> เจ้าของแต่งเดือนนี้เพิ่นก็บอกท่านผู้ชม อืมคนแต่งเดือนพฤศจิกานะแม่พักยังนี่แม่ พักมั่นยังก่อน ฮะ มันป้อบ่
มันปูมันปู
โอ้ ผักผักมันปูนะครับปลูกไว้ต้นหนึ่งได้กินแล้วครับ
ปู มันจะเอามาจาก มันปูมันอร่อย
เอามาจากภาคใต้ ที่ร้านข้าวแกงเขาจะวางไว้ ตรงที่เราไปกินข้าวราดแกงอะเนาะ มันปูเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติของผักมันปูเดี๋ยวไปดู ต้นมันเล็กๆจะกินแล้ว
ออกมันๆนะ
อืม แม่กาวของเราก็คือกำลังทำงานสวนอยู่นะครับผมก็เพิ่งได้กินสลับกันกินนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำงานช่วยกันทำอยู่แต่คนละหน้างานนะครับ ผมก็ทำงานไปด้วยเลยไม่มีเวลาบันทึกตอนที่หน้างานนะครับทำงานมันลุยนะ มันไหม
มัน มันเลยแหละแซ่บเลย
อืมรสชาติออกมันๆเนอะ
อืม กินกับลาบมันกลน
อ่ารีวิวเป็นทีละอย่างนะครับ ปลาหมอเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องกินร้อนๆแต่ว่าความหอมมันยังมี กลิ่นหอม นะครับ หอมของปลาหมอย่างเกลือเนี่ย ตัวใหญ่แล้วขนาดนี้บางบางที่ก็ขายตัวกิโลละร้อยบางที่ก็ขายโลละแปดสิบนะครับ อืม ถ้า ไปซื้อตามตลาดนะ แต่นี้ก็ ไปดูเขา เมื่อวานอ่ะไปดูเขา เหมาสระก็เลยขอซื้อเขาหน้าสระเลยแล้วอุดหนุน อุดหนุนเถ้าแก่ยืนนะ ช่วงนี้อากาศมันดีนะครับแล้วก็มันเข้ากับบรรยากาศที่ ปลาหรือว่าอาหารที่ ที่อยู่ตามพื้นบ้านแบบนี้มันจะอร่อยนะครับ ปลาหมอไอ้พวกปลามาปลาในบ่อหรือว่าพวก ลาบปลาดุกอย่างเงี้ยรับรองกินฤดูนี้ข้าวจีข้าวหลามอย่างเงี้ย อาหารที่เป็น มันอยู่กับ ใกล้ตัวในสภาพแวดล้อมที่อยู่นะครับ ผักสะเดาอย่างเงี้ย กินกับลาบเป็ด ลาบปลาดุกก้อยปลา เอ้ยสุดยอดนะเมืองมันแหละนะ
กินคนก็แซ่บเลยมันดี
ผลก็อร่อย ฟางน่าจะเหลืออีกสามเที่ยว
ป่นปลาทู
อืมผลประตูฟางผมผลน่าจะเหลืออีกสามเที่ยวนะครับ
ยังคนไม่
ยัง
เยอะๆบอก
เยอะ ปีละครั้ง
เป็นหลายเที่ยวเลย
อืม ได้ครั้งละสิบสามมัดผลฟาง
อืม
เพราะว่าฟางมัดมันใหญ่แล้วก็รถมันมีแคบด้วยนะครับมันเป็นกระบะกระหลังคาแคลิบอยก็ยัดเลย ต้องค่อยๆขับเพราะว่ารถเรามันมันเป็นรถที่วิ่งแต่ทางเรียบ คือมาขนแบบนี้มันอาจจะมีช่วงล่างมันอาจจะ สึกหรอเร็วแต่ว่าเราก็ค่อยหย่อนหลุมนะ เพราะกันนานมันไม่เรียบไปดูเขาจีบอ่ะ
ไปหมดแล้วล่ะ
สวัสดีทางพี่น้องสปปลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่รู้อยู่เอ่ออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับทุกภาคของของไทย ถือว่ามา มาแชร์วิถีชีวิตแชร์ความเป็นอยู่แชร์บรรยากาศให้กับ ท่านผู้ชมได้ได้เห็นกันนะครับมันเย็นเร็วกับข้าวนะครับแต่
ลมมันพัด
มันมันลมมันพัด แต่ถ้ากินต้มปลาร้อนๆแบบนี้
ข้าว
ร้อนๆนะต้องหาอะไรที่มัน อุ่นกิน
เมนูต้ม
เมนูต้มต้มจืดซุปร้อนๆนะออกมากินเลยเพราะว่ากับข้าวมันเย็น มันจะได้ไปปรับร่างกายเราด้วยเนาะ โอ้แซ่บอยู่มันมันปลาปลาหมอมัน แต่กินปลาแบบนี้ต้องระวังก้าง มันเนาะหอม หมูก็ มันแช่ตู้เย็นไม่หลายวันเนาะ แต่มันก็อร่อยอยู่ อร่อยมันก็ว่ามันแต่ความฉ่ำของหมูมันมันไม่ไม่เยอะเหมือนตอนที่เราย่างครั้งที่มาตอนก่อนหน้านั้นนะ มันแห้งไหม ตอนนั้นเราหมักใส่เครื่องเยอะอืม ถ้าจะให้ดีพยายามทำกินให้เร็วเนาะของกินพวกปลาทูก็เหมือนกันแช่ไว้สามสี่วันเริ่มแล้ว เริ่มมันมีรสชาติไม่เหมือนเดิมมันจืดไป ขนาดแช่ช่องฟรีซด้วยก็ตามนะครับรสชาติมันคลายออกไปยังไงไม่รู้ เรากินไม่ไม่เหมือนเดิม
ถ้าซื้อมาแล้วหมักแล้วก็ย่างเลยอร่อยมาก
อะไรเหรอหมูอืมอืม
หมู มันจะหอม
อืม
วันนั้นอ่ะซื้อมาแล้วกินเลยนะหอมมา
ป่นปลาทูนี้ นี่ตัวปลาทูนี่ซื้อมาจากรถพุ่มพวงที่มาขายตามบ้านตอนเช้า เข่งละ ห้าใช่ไหม
นี่ ยี่ห้าสามห้า
ยี่ห้าสามห้า
แล้วแต่ ตัวมันนะ
อืม
แล้วแต่ไซส์ขนาด
มันก็แต่ขุดกระปูแล้วทีนี้ ขุดกระปูขุดกบ
ปลามันเบิดกับแม่
มันมีแมงวันได้ไงเนาะ ขยะก็ไม่มี
อยู่ใจก็มี
อืม ออกมาไกลขนาดนี้แล้วยังมีแมงวัน นี่นะครับคือรั้วรั้วที่ทำนะครับทำกันวัวนะครับเราก็ป้องกันเต็มที่แล้วนะครับ คือมาปลูกในที่นาของเราก็ได้แต่ว่าต้องต้องปลูกวัววัวน้อยนะวัวเล็กตัวเล็ก พยายามปลูกนะครับเราไม่ได้หวงแต่ว่า อย่าให้มันมาล่าลานในสวนนะ นี่เราก็ถือว่าเราป้องกันในระดับหนึ่งแล้วของเราเอง นะครับ ค่าลงทุนถ้าผมว่าจ้างเขาเนี่ยก็สองสามพันนะครับทั้งไม้อยู่ทั้งค่าไม้ค่าอะไรด้วยแต่ปีนี้พ่อ เดี๋ยวกับผมทำช่วยกันทำนะครับผมเป็นคนขุดนะครับเป็นคนแบกเสามาปักนะครับ งานที่ขึ้นมาก็คือตัวล้อมรั้วนี่แหละโอ้โหเหนื่อยเลยเหนื่อยกว่าทำขุดผักปลูกเนี่ย <laughs> แล้วก็ตัวเก็บฟางนะครับ เก็บฟางก็ทำใหม่มีที่ตรงนี้ก็มาทำพอได้รถเข้าได้ขนสะดวกนะครับ งานมันจะแตกไปอย่างที่งานเกษตรไม่มีที่สิ้นสุดถ้าจะเราจะขยายอ่ะมันทำไปไม่ทุกวันอ่ะ ถ้าเราไม่รู้จักแบ่งเวลาว่าเวลาไหนเราควรจะทำเวลาไหนเราควรจะพัก ทำไม่จบครับต้องแบ่งเวลาว่าเช้ามาเราจะทำอะไรนะครับ รดน้ำครึ่งชั่วโมงไปทำงานอย่างอื่นมันมีหลายหน้าไงถึงว่าเอ๊ะ บางทีเกษตรก็เหมือนกับว่าอาชีพต้องคำสาปเหมือนกันนะ
<chuckles>
<laughs> มันก็อยู่กับ
ต้อง ทำให้เสร็จสักที <chuckles>
ภาษาของฝรั่งนะเนี่ยต้องคำสาปแต่ภาษาของเราก็คือบางทีก็มันก็เป็นกรรมกันนะ <laughs> เราหมกมุ่นอยู่กับวิถีชีวิตมากเกินไป กับกับตัวที่ว่าเราขยายออกไปนะถ้าเกิดว่าเราแบ่งเวลาให้มันเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะในมุมมองของผมนะครับตัวนี้ อืม มันจะได้ไม่ไม่ต้องไปเทไปทางงานงานอย่างเดียว ให้ชีวิตมันมีมิติให้มันมีรอบด้านนะ อืม มีเวลานั่งดูทีวีมีเวลา พักผ่อนนะครับ ถ้าทำตลอดเลยเนี่ยโอ้ เอาแบบ งานออฟฟิศเลยมันก็ไม่ไหวนะ แต่ว่าถ้าเคยทำงานออฟฟิศเนี่ยถึงว่าเรางานเร่งๆเราบี้ๆอย่างเงี้ยโอ้มาอยู่ที่นี่รวยถ้าเกิดเราทำงานกรุงเทพนะ แปดชั่วโมงเป๊ะเนี่ย อืม ทำอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องหยุดพักคือไปเบรกสักสิบห้ายี่สิบนาทีได้มาทำอย่างเดียวอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน แต่เราทำที่นู่นเราทำได้นะแต่มาทำที่นี่ไม่ได้เลยที่นี่ขี้เกียจ <laughs>
มันไม่ได้มีใครบังคับไง
ไม่มีใครบังคับตัวเราเองต้องกำหนดขึ้นมาเอง
ต้อง กำหนดตัวเอง
อืม ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นผมว่าทุกคนน่ะ อยู่เฉยๆไม่เป็นหรอกผมต้องหาอะไรทำ ผักที่ปลูกเนี่ย ถ้าการวางแผนถ้าผมคิดนะที่ผมปลูกเนี่ยที่พ่อปลูกกับผมเนี่ย มันต้องขายได้ประมาณสัก หกพันถึงว่าสี่ห้าพันขึ้นไป หรือไม่ก็หมื่น งานกว่าๆเนี่ยนะ
อืม
ถ้าคิดเป็นแบบตัวเลขนะเหมือนกับเขานักเศรษฐศาสตร์เขาคิดกันอ่ะ อืม
จะคุ้มทุน
คุณจะคุ้มทุนแต่ว่า ถ้าเรามุมมองของคนที่มันมีวัตถุดิบในในพื้นที่เนาะแล้วก็แรงเราคิดว่าเราได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำเลี้ยงชีวิตของเราไปถ้าไปคิดแต่ตัวเป็นเงินเนี่ย มันไม่คุ้มหรอก คิดแบบผลกำไรที่ว่าเราจะได้เงินกลับมาทำแล้วมันคุ้มไหมทำไมไม่ซื้อกินเลยไม่คุ้มครับแต่ว่าเราทำเพื่อว่า มันได้บริหารชีวิตเราเนี่ยเราอย่างน้อยเราก็ได้กินเองแล้วว่ามันปลอดภัย อืมอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันเหลือนู่นแหละถึงจะได้ขาย อืม ปลาทูก็มันดีต้มปลาก็ดีกินแต่ข้าวเหนียวก็ส่วนแข็งดีนะ อืม แล้วก็หมูก็เค็มมัน ก็เค็มๆแห้งๆดี
เกลืออย่างเดียวหมู <laughs> ไม่ได้หมักมา
แต่ปลาทู ปลาทูสุดนะแล้วก็ไข่ก็หอมๆดี เมนูวันนี้นะครับสำหรับ การกินข้าวหลังการทำงานวันนี้นะครับเช้าของวันที่สิบ
ดี
เช้าของต้นเดือนธันวาบรรยากาศและลมหนาวเพราะว่าต่อไปหลับช่วง ที่มันจะหน้าร้อนเราจะไม่มาอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันก็จะร้อน เราอยู่ได้อาจจะช่วงเช้าอย่างเดียวแต่ว่าฤดูกลางวันอย่างเงี้ยจะมาพักผ่อนอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันต้องมีพัดลมหรืออะไรพัดลมก็ยังร้อนเลยที่นี่
ร้อนมันจะร้อนภายแดด
อืมอากาศมันมันได้แต่ตรงนี้นะครับถึง
ได้เป็นช่วงเวลาเนาะ
ถึงมากินข้าวตรงนี้แล้วก็ เล่าถึงสภาพที่นี่แล้วก็ บรรยากาศที่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ชมข้าวกันวันนี้ครับ ก็มาดูอาหารการกินของ พวกเรากินกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ อืม แต่ก็อร่อยได้นะครับ อืม มันอร่อยทั้งบรรยากาศแล้วก็ การทำงานนะครับ มันไม่เครียดนะเวลาเราเห็นไปมันก็จะมีแต่ทุ่งนากว้างๆแล้วก็วัวควาย นะครับหอนหายใจเข้าปอดเต็มที่นี่ใช่ไหมลมมานะครับอ้าวคลิปนี้ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ทุกที่ที่ไหนก็รักษาสุขภาพนะครับโควิดก็เริ่มมาแล้วรอบนี้ ดูแลกันให้ดีๆนะครับ เป็นโควิดก็ยังมีลองโควิดอีกนะครับ ก็ ผมก็เคยเป็นมาแล้วนะครับ ก็ อยากเตือนนะครับ ว่ามันเป็นมาแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ไม่ดีกับร่างกายเราเลยนะครับ ดูแลกันให้ดีนะครับ ฝากความห่วงใยให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ